สวัสดีทุกคนแล้วก็สวัสดีที่บิดทุกคนนะครับ ก็นะครับเรื่องเอ่ม ค่าค่าสัตว์ประหลาดเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเล่นเกมก่อน เดี๋ยวจะเครียดกันไปแล้วเส้นเลือดในสมองแตกนะครับ เดี๋ยวเส้นเลือดสมองแตกโอเคครับ เราจะมาเล่นเลดเรียวแล้วก็ อาชีพเป็นนักเอาชีวิตรอดนะครับ เพราะมันเล่นง่ายกว่า โอเคเราจะเล่นโหมดยากที่สุดนะครับ ไม่รู้ว่าจะตายไปกี่ครั้งนะก็รอเราดูก่อนเถอะครับ ก็ถ้าผมตายคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเบื่อก็กดออกนะครับ กูเครียด ตายแบบแป๊บ โอเคนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ในเอิ่มที่ปลอดภัยแล้ว
ไอ้ไข่เนี่ย คุณจะเข้าใจหรือไม่ เขาจ้องจะเล่นคุณ
ถ้าอยากได้เงินเพิ่มก็รอที่นี่ก่อนเลยกัน อาจจะเป็นคืนแวมไพร์หรือคืนซอมบี้ก็ได้ แต่ที่รู้คือต้นต้นเกมมาถ้ามืดก็จะเป็นคืนซอมบี้ โอเคครับแปดหมื่นเมตร ซอมบี้กี่ต่อยเอ้ยไม่ใช่กัดกี่ครั้งตายวะ ที่รู้หมาป่านั่นจะต่อยสองครั้งตาย งั้นทำไปเลยก็แล้วกัน หมาป่ากินโปรตีนมีกล้าม แต่ตอนนี้ขอเล่นก่อน หรือหรือค่อยพูดคลิปหน้าวะ หรือค่อยพูดคลิปหน้าเปล่า เหลือสามสิบบาทไปซื้ออะไรอ่ะน้ำมันกูซื้อไม่ได้อาจมั้ง ไม่รู้ดิ ถือว่าจะ โอเคครับซื้อยาไปประมาณนี้พอดีครับ ก็ผมจะน่าจะได้คลิปถึงวัน ครับผมแล้วก็ติดตูนนี่ตูน อะไรอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตูนนี่ตูนนี่หว่า อะไรวะ ติด invisible แล้วก็ ติดเอ่ม โจ เฮ้ยบ้านสีดำนี่นี่ต้องแวะนี่ต้องแวะผมมีปืน drop แต่กระสุนน่าจะไม่ drop เฮ้ยกระสุนมัน drop อยู่ drop ทุก drop ทุก มัน drop หรือเปล่า โอเคซอมบี้ตัวนี้ โอเค หมดแล้ว นี่ไงกระสุน ที่ผมเห็นนะครับกระสุนน่าจะ drop ทุกบ้านทุกหลังเป็น ทุกหลังนะครับ จะเหมือนกลางทางแฮะ แปลว่าผมต้องหา เชื้อเพลิงจากซอมบี้ เช้าแล้ว ผู้ชม ศพซอมบี้เมื่อกี้ ได้เยอะ น่าจะไม่ถึง น่าจะไม่ถึงหมู่บ้านก่อน ถ้าถึงหมู่บ้านก่อนก็ดีหน่อยนะครับ ยัง ยัง เดี๋ยว เดี๋ยวไปไปตัว
ว่าก็ไปเห็นเล่นน้ำเล่นในเด้อน้ำหนองน้ำหยัง
ไอ้บอทไปไหนวะ ฮะอะไรของ เกมบักเปล่า หลายอย่าง ผู้ชมเกมเป็นนี่อะไรเนี่ย โอ้ยเชี่ยรหัสหายอุดได้ใบแดง เอ้ยอะไรไม่อยากได้ใบแดง มาใบแดงอยากได้ใบดำ เอ้ยไอตัวนี้มันไงวะ ว้าว คืออะไรวะ ฟืฟ้าฝ่า พุชเนียบเนียบเนียบพุชเนียบพุชเนียบ พุชเนียบพุช มันเป็นคือฟ้าผ่าผู้ชมไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่มีซอมบี้หรอกตรงนี้หรอก ไม่แต่มันจะมีซอมบี้ข้างทางมาตีกูแล้วก็ตายนะ <gasps> รอดได้ไง โอ้ยยังมีตัวรอดกลวย มึงกลัวอะไรอ่ะ เย้ เอ้ามึงมาไงออกไป ไม่ขายไม่ได้ อะไรอ่ะ เออขายไม่ได้ อะไรอ่ะ เด็บ เด็บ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  ผมสามารถตายตรงไหนก็ได้แล้วครับ แล้วคลิปมันแล้วคลิปมันจะสั้นแค่ไหนก็แล้วแต่ อะไร เอ๊ะผมเริ่มเบลอแล้วคุณผู้ชมผมผมเริ่มเบลอแล้ว ผมเริ่มเบลอแล้ว ภาพเริ่มไม่ชัดแล้ว สมองกูเออเออแล้วตอนนี้ อะไรอ่ะมันทองแท้เปล่าวะ แค่ได้ยี่สิบห้าเหรียญเนี่ย คุณผู้ชม แล้วก็จะไปซื้อเอออะไรปีเอ้ยปืนดีกว่า เพราะปืนเป็นสิ่งที่ ปืนเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ไม่ใช่ในชีวิตจริง เพราะว่าถ้ามึงซื้อปืน ถ้าไม่มีเอ่มกฎหมายมีใบรับรอง โอเคผมจะไม่พูดโอเคผมจะไม่พูดถึงมันแล้ว ลงวันหน้าเนี่ยไอ้เหี้ยกูที่กูรู้ เออเอออะแอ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 เออ ผมต้องการปืนไรเฟิล นี่กดอู้หูอะไรยา เอ็มใจร้ายเกิน ให้กระสุนกูแค่นี้ ใจร้ายเกินเมียที่เอ็มแมงใจร้ายเกินแมง ตบปากเตะ หมดใจเลย จีเอ็มใจร้ายเกิน bro พัฒผู้พัฒนาใจร้ายกับฉันเกิน Please don't die ไม่ใช่โดนไล่เหี้ยอะไรวะ Please ตบของให้ ในเวลาฟาร์ม ถ้าผมตายผู้ชม อาจจะเบื่อเพราะโทรศัพท์ผมร้อนผมจะ รีบตาย พุชนีบนีบนีบพุชนีบ ผมอาจจะตายตอนไหนก็ได้นะคุณผู้ชม คืออะไรคือมนุษย์หมาป่าแต่ถ้าไม่มีหมาป่าออกมาสักตัว แต่จะมีตัวเอ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อาจจะมีตัวหนึ่งนะคุณผู้ชม โอเคยี่สิบยี่สิบยี่สิบ มึงเอาไปไกลๆไอ้หมาป่าชั่วไอ้หมาป่าชั่ว เฮีย อุ้ย กูเริ่มกลัวแล้วไอ้สัส นี่คือ challenge ของเราวันนี้ คลิปมันเริ่มไม่สนุกแล้วอย่างแรก อุ๊ยอะไรมึงหยุด มึง
ขอเซ็ตหยอดสูตรต่อสู้ผ่อซีหม่อสองห่อใส่
เอิ่ม ฉากจบมันน่าจะอนาถหน่อยนะคุณผู้ชม อนาถแบบยังไม่ได้ตายอ่ะแต่หายไปเลยอ่ะ ก็ทนดูหน่อยนะ
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Boy, you get your goddamn.